บ่าวเบิร์ดกับน้องไอน่ารักขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ <laughs> เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
ย้อนขึ้นสูงๆอย่าย้อนลงตาม
เฮ้ยกินได้เสย กินได้เสย
บอกกับเต็มมือ
พาพี่น้องนก นก น่ารักย่าหลานครับผม เอา คือว่าอย่างนั้น ว้าว สวยจัง ครับผม สวยมากเลยครับผมเวลาเขาโยนนั่น อาหารให้มันพี่น้องมันสิบินบนไหมครับผม ภาพเมื่อกี้เป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักมากเลยพี่น้องสามารถ ตัดวิดีโอออกไปลงได้เด้อครับผมผู้ใดอยากเอาวิดีโอเมื่อกี้ไปลงได้นะครับผมทุกคลิปทุกวิดีโอไลฟ์สดของบ่าวเบิร์ดนะครับพี่น้องสามารถตัด เอาไปลงช่องต่างๆได้เด้อครับพี่น้อง โอ้จุดล้างมือด้วย น้ำคือหอนได้ <laughs> น้ำทำไมร้อนจังไหมคะลูก ร้อนมากเลยค่ะไม่ได้เอากลมมาด้วยเลย
ปลาตีนเยอะมากเลยค่ะ
อะไรนะคะ
ปลาตีน
ปลาตีน
ปลาที่มีเท้านะคะ
<laughs> โอเคค่ะน้องเป็นปลาที่มีเท้าค่ะลูก มันบินบนเลยมันพี่น้องมันบินบนครับผม มันบินบนเวลาเราให้อาหารมันบินบนรอไหมครับผม แม่นครับแม่บักดาใส่หัวขอผิดครับบักดาที่มาเตาปูนปะนะ <laughs> ปูนปะนะ ที่แท้เป็นบางปูขออภัยครับผมเดี๋ยวบักดาไปแก้ด้วยครับผม เซหมออีหลาแน่ครับผม
เขาบอกว่าอาหารนกก็เลยซื้อมาฝาก
คืออาหารนกเป็นฝากนก
มาสองเทียน
แดดร้อนมากครับผม เนี่ยแดดร้อน นี่ครับพี่น้องมาแบบครอบครัวครับผมวันนี้ มาเยอะเลยครับผม น่ารักมากๆลูกขอบคุณครับกำลังกลับรถครับพี่น้อง กำลังเดินทางกลับแล้วครับผมกำลัง เดินกลับไปรถนะครับ เย็นแห้งพี่น้อง
เนาะน้ำสวยๆ
น้ำเย็นดีมากเลยเอ้ยน้ำเย็นพะนะลมเย็นดีมากเลยครับในนี้เย็นมาก พ่อจ๋าอยู่ในลูกพ่อจ๋าอยู่บนรถนะครับพ่อจ๋าปวดแอวครับพี่น้องลงมาบ่ไหวมากจ้าแมนครับผมแต่ว่า ตอนนี้แดดร้อนบักคักพี่น้องแต่ว่าตรงนี้เย็นมากเลยครับเพราะมันเป็นป่า เห็นป่าตีนไหมคะเห็นครับ
เดี๋ยวป่ามาเด้
ย่างโพดป่า
มันแดดแห้ง
ย่างโพกป่าคือแต่ละคักแต่ละคนว่าซั่นพี่บุกกี้ว่า แต่งว่าแม่นสาวอิสลามนี่ <laughs> ว่าแม่นสาวอิสลามเลย <laughs> สาวอินเดียเลย
มันเป็นยานดำเนี่ยมันร้อน
โอเค
มันร้อนมันร้อนแดดเนี่ย
ไปตอนเย็นอากาศดีมากลูกครับผมอากาศบางปูสมุทรปราการแม่ครับผมบักหลาไส้หัวขอพิษบักหลาว่าเตาปูนปะนะ อะไรนะคะ
มันเกาะอยู่
ไหนคะ
นั่นมัน เห็นไหมใกล้ๆ อันนั้นสีฟ้าๆนั่นน่ะมันเกาะอยู่ด้านล่างของมัน
นี่ไงมันนิ่งๆนี่
แต่ว่าไม่เห็น
ไหนอ่ะ
ไม่เห็น
ไหนนะ ที่หลาหน่อยเห็นป่าตีนพี่น้อง ถิ่นเก่าพี่เลยนะน้องเบิร์ดคิดถึงบรรยากาศเก่าๆครับผม ป่าตีนพี่น้องป่าตีน
ไม่รู้แล้ว
<laughs> แต่ว่าตรงนี้เย็นดีมากเลย ที่ตากอากาศบางปูแม่นครับผมตากอากาศบางปูครับผมบักลาเส้หัวขอพิษบักลาเส้ว่าเตาปูนพะนะพี่น้อง